สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่มีฝนตกมาแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าช่วงปลายฤดูปลายไม่ใช่นะครับช่วงปลายเดือนกับต้นกันยาเนี่ยพอจะมีฝนบ้างไหมนะครับ ก็มีข่าวเรื่องแผ่นดินไหวขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ริกเตอร์นะครับอยู่ที่ฝั่งฝั่งประเทศพม่าประเทศเมียนมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมวันนี้ประมาณ สี่ทุ่มสิบหกนาทีนะครับลึกจากผิวดินประมาณสัก สิบหก กิโลเมตร พี่น้องทางฝั่งภาคเหนือนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูพยากรณ์อากาศในวันนี้กันว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะว่ายังไงกันบ้างพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์นี้ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากกำแพงเพชร ภาคกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงคราม กรุงเทพปริมณฑล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ชัยภูมิอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีสุรินทร์ บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับมาดูแผนที่เสี่ยงภัยพื้นที่ฝนตกหนักและหนักมาก วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นแผนที่นี้นะครับ ก็สีขาวกันเต็มเลยคือไม่มีฝนหรือฝนน้อยสีเหลืองก็จะมี แถวระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลนอกนั้นก็ฝนตกบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับพยากรณ์อากาศเจ็ดวันข้างหน้าภาคเหนือนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสอง กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ ฝนเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาคเหนือเนี่ยฝนน้อยนั่นเองนะครับฝนไม่มากหรอก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาถึงสอง กันยายนเนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะครับ ส่วน สามสิบ สิงหาถึงสอง กันยายน หกห้า เนี่ยฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาถึงหนึ่ง กันยานะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เนี่ยภาคกลาง สามสิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงหนึ่ง กันยาเนี่ย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพปริมณฑล ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหา สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ถึงหนึ่ง กันยา หกห้า เนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่ง กันยายน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลากยาวเลยเนาะนะครับ ภาคเหนือ ยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่ง กันยายน สามสิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝนน้อย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าถึงหนึ่ง กันยายน หกห้า นะครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่ง กันยา สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าในช่วง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ย ฝนก็ยังน้อยอยู่นะครับ แต่ถ้า ยี่สิบเก้า เนี่ย ถึงวันที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพยากรณ์อากาศจากเว็บ วินดี้ ดอท คอม กันก่อนนะครับ ว่าจะมีผลใกล้เคียงกับกรมอุตุนิยมวิทยาหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นแผนที่ประเทศไทยเนาะนะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือไม่มีจังหวัดไหนเลยที่ฝนตกว่างเปล่า ก็จะมีบ้างเชียงใหม่เล็กน้อยนะครับ จากวันเสาร์นะครับ เข้าสู่วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ช่วงเช้าก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ พอเข้าช่วงบ่ายๆก็จะแถวภาคตะวันออกกับภาคใต้ ตั้งแต่ชุมพรถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราช พอเข้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ยี่สิบเก้า ก็จะปลอดฝน ช่วงบ่ายก็จะมีบ้างแถวบ่ายสามบ่ายสี่ภาคตะวันออกกับภาคใต้นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวลองย้อนดูนิดนึงนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ากรมอุตุนิยมวิทยากับเว็บวินดี้เนี่ยนะครับ วินดี้ ดอท คอม เนี่ยบอกว่าแถววันที่ ยี่สิบเก้า ประมาณ สิบหกนาฬิกาเนี่ย ไล่ตั้งแต่จากชุมพรจนถึงนราธิวาสเนี่ยนะครับ จะมีฝน และภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑลเนี่ย โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลกับภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักนะครับ ในช่วง สิบหกนาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ไปกันต่อนะครับ พอช่วงดึกๆก็จะเข้าสู่นครราชสีมาแล้วก็สลายตัว แล้วก็จะมีฝนบ้างนะครับ แถวอีสานตอนบนแถวบึงกาฬ พอเข้าวันที่ สามสิบ นะครับ ก็จะมีพิษณุโลกตอนเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะมีฝนกระจายอยู่ในช่วงภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ภาคอีสานก็แถวอุบลราชธานี พอเข้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมคือวันพุธนะครับ ช่วงเช้านี้ปลอดฝนเลย นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีฝนกัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอพายุเนาะนะครับ พอเข้าที่สามสิบเอ็ดประมาณสักดึกๆ ก็จะมีฝนแถวภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ภาคอีสานก็จะไม่ค่อยมี พอเข้าวันพฤหัสที่หนึ่งกันยายนนะครับ ฝนก็จะ มีแถวนคร ชุมชุมพรนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับ พอเข้าวันที่สองวันที่ศุกร์วันที่สองนะครับ กันยายน ฝนก็จะยังไม่มีเห็นไหมครับ ฝนยังน้อยอยู่เลย นะครับ ฝนยังน้อยมากเลย ก็จะมีแถวสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสช่วงดึกของวันศุกร์ที่สอง พอเข้าสู่วันเสาร์ที่สาม ช่วงเช้าก็ไม่มีฝนเห็นไหมครับ พอไม่มีฝนแล้วก็ช่วงดึกๆก็จะ หายไปอีกแล้วนะครับ พอเข้าวันอาทิตย์ที่สี่ วันที่ที่สี่กันยายนเนี่ยก็จะมีภาคอีสานประปรายบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่เป็นตอนบนนะครับ พอ ช่วงสายๆหน่อยตอนบ่ายของวันอาทิตย์ที่สี่นะครับ ก็จะเห็นว่าทางทะเลจีนใต้กับทางฝั่งอันดามันก็ยังไม่มีฝนก็จะมีฝนตกปล่อยๆบ้างเล็กน้อยแถวภาคกลางกรุงเทพปริมณฑล พอเข้าวันที่ห้าเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่มีฝนเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าดึกก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็ขอสรุปดังนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ย จะยังมีฝนอยู่ นะครับจะยังมีฝนอยู่แล้วก็สามสิบเนี่ยก็จะยังมีฝนอยู่ในบางจังหวัดเท่านั้นนะครับ ยี่สิบแปดเนี่ยฝนยี่สิบเก้าฝนสามสิบเนี่ยก็ฝนตามเว็บวิดีโอคอมนะครับแต่ ฝนจะอยู่ในแถวภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคตอนออกกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่แต่ไม่ได้รุนแรงถึงจะเป็นแบบน้ำป่าไหลหลากฝนตกหนัก ก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับส่วนภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานเนี่ยต้องรอไปก่อนนะครับ ก็หลังจากวันที่สามสิบไปแล้วนะครับสามสิบเอ็ดลากยาวถึงวันที่ห้า ไม่ต้องรอฝนนะครับถ้าตามเว็บวิดีโอคอมไม่ต้องรอฝน หายไปหมดแล้วนะครับต้องรอ หลังจากนั้นว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรพายุเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นยี่สิบแปดถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย ต้องระวังเรื่องฝนกันนิดนึงแต่ไม่ได้มากถึงน้ำท่วมนะครับไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกรมอุตุว่า แต่สามสิบเอ็ดช่วงบ่ายจนถึงห้า กันยาเนี่ยนะครับไม่ต้องรอฝนฝนไม่ก็มีหรือแทบไม่มีเลย ยกเว้นอนาคตฝนหรือพายุเข้าก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศที่นำมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ